One okay. Can you pause that a bit? อร่อยไหม สวัสดีค่ะ วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ <laughs> สามีนั่งขำ คุณบอลขำ คุณบอลขำ จริงไม่ใช่อะไรนะ วันนี้ ถือทุเรียนมา ซื้อทุเรียนมา แล้วอยู่ในรถนางเป็นคนขับรถ แล้วกว่าจะถึงบ้านอ่ะ ปกติขนาดเรากินทุเรียนเองเรายังคิดว่ากลิ่นมันฉุนเนาะ ถ้าเอาอยู่ในรถกว่าจะถึงบ้าน ทีนี้ <laughs> แล้วระหว่างที่เราแวะซื้อของอีกร้านหนึ่งมันก็จะอยู่ในรถไง เขาก็เปิดแบบ เปิดกระจกรถ เปิดท้ายรถ โอ้ยลมแรงนะ ลมแรงแรง วันนี้นะคะ จะมาแกะทุเรียนให้ดู เมื่อเช้าเพิ่งไปตลาดมานะคะ ไปร้านมาได้มา2ลูกนะคะ จากร้านเอเชีย ชื่อร้านอะไรวะ เซนตราหรืออะไร เนี่ย ร้านนี้นะคะ ลูกนี้กุ้งไม่แน่ใจว่าหนักกี่โลแล้วก็ราคาโลละเท่าไหร่ แต่ลูกนี้ตอนที่เขาผ่านเครื่องสแกนเขาแล้วตัวเลขมันขึ้นว่าจะเอาจำนวนเท่าไหร่คือ 86 เหรียญนะคะ ลูกนี้ 86 เหรียญ เดี๋ยวดูก่อนว่าข้างในเป็นยังไง มาดูกัน อันนี้คือที่เราแกะออกมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ <laughs> นี่ก็แกะแบบไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ก็คือตัดแค่หัวมันแบบเนี้ย แล้วก็ฉีกเอานี้ออกมา อันนี้คือยังแข็งอยู่เลยนะ นี่ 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 แข็งอยู่เลย กินคนเดียวไม่เป็นไรหรอก จับได้ นี่นะคะ มันสามารถแกะออกมาได้เลยนะ ดูนะ เอาให้ดู อุ๊ย มันต้องแกะอย่างนี้ก่อนใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะคะ
I don't want it to be closed because I'm. What about we go to a trampoline park? I'm gonna go there. I'm gonna walk there. Yay!
นี่นะคะ เมื่อกี้ไปผ่าออกมาแล้วนะ เป็นซีกๆนะ นี่นะได้ 2
Okay, let's go to my house.
3 4 ได้ 5 นะคะ เดี๋ยวให้ดู 5 อันนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน นี่
เนื้อคือแบบแน่นนะคะ แล้วก็แบบยังแข็งอยู่เลยเนาะ สีสวยด้วย คือแกะนี่แบบหลุดออกมาเลยนะ มันก็จะติดอยู่หน่อยๆ แต่ว่าเราสามารถดึงออกมาได้เลย นี่ สวยจริงๆ ฟินแน่ๆงานนี้ นี่ ถ้าทำเหมือนแบบ professional ทำเหมือนแบบเคยขายทุเรียนมาอะไรอย่างงี้ เคยเห็นไหมคะที่ร้านเขาจะแบบปาดเหมือนง่ายใช่ไหม นี่ มีความเหมือนมืออาชีพ แต่ทุลักทุเลมากเลยนะ กว่าจะมาชิ้นแบบนี้ได้นะ นี่ สมกับการรอคอยนะคะ สมกับการที่แบบ ไม่ง่ายที่จะปอกอะไรอย่างงี้เนาะ มีแบบ เนื้อแบบ หยิบไม่มีเละเลยอะ แน่นมาก กัดไปคงแบบ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะหวานไหม
เป่า
เห็นไหมคะนี่เม็ดคือแบบนิดเดียวเองเลยนะ คือเนื้อหนาและแน่นมากๆ
Mom, why did you put this down?
Yeah, because the light get inside for me. Don't touch that. No.
We gotta come to dinner. Okay, let's go for dinner. Hi, we're coming for dinner. Are you ready yet?
Not yet.
Okay, I'll get out of your home. Goodbye. Call me if you need. Call me if you want to. Goodbye. I mean, call me when you're done, okay? Goodbye. And call my wife.
ชิ้นนี้คือเล็กหน่อยแต่ก็คุ้มแหละ เพราะว่าอีก4ชิ้นมันค่อนข้างใหญ่ นี่ ทุลักทุเลมาก ดูสิ เป็นรอยอะไรเต็มไปหมดเลย
ได้แล้ว แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกะแล้วนะคะ 1 ลูกเท่านี้เลยนะคะ ได้มาทั้งหมด 5 อะไรเขาเรียกอะไรนะ 5 พู ได้มาทั้งหมด 5 พูนะคะ นี่ นี่นะคะ แล้วเนื้อก็ยังแบบว่า เดี๋ยวจะให้ดูนะ เนื้อมันยังแบบแข็งอยู่เลยอะ เอาชิ้นไหนที่แบบนี้ เดี๋ยวให้ดู กรอบมากอะ เม็ดนิดเดียวเอง แกะให้ดูก็ได้ แกะไงวะ ขอโทษในความแบบว่าไม่ค่อยสุภาพนะคะ แต่เรากินของเราคนเดียวเนาะ นี่เห็นปะ นี่ เม็ดนิดเดียวเองอะ ปกตินะคะคุณผู้ชมว่ากุ้งเป็นคนที่ไม่กินทุเรียนนะคะ ไม่กินทุเรียน ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยกินเลย จน อายุได้30แล้วก็ มาท้องแมดดี้เนี่ยค่ะ ตอนมาท้องแมดดี้คือท้องที่2เนาะ อยู่ๆก็อยากกินทุเรียนขึ้นมา แต่ว่าก็ไม่ได้กินแบบ ที่ นิ่มๆนะคะ ไม่ได้กินแบบที่นิ่มๆเขากินกันนะ ต้องกินแบบที่แข็งๆเลยอะครั้งแรกอะ เราก็ว่ามันก็มันๆอร่อยดีเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะก็กินทุเรียนตลอดเลย แต่ว่าก็ไม่กินที่มันเละๆนะ ถ้ามันไม่แข็งแบบนี้ก็จะไม่กิน ก็ยังไม่ hardcore ขนาดกินแบบว่าข้าวเหนียวมูนอะไรอย่างเงี้ย นี่เห็นป่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เห็นวิธีการแกะทุเรียนแบบ ทุรักทุเลแล้วนะคะ ทุลัก ไม่ใช่ทุรัก ทุลักทุเลแล้วนะคะ แล้วทุเรียนลูกนี้ กุ้งว่า มันก็โอเคแหละ มันถึงมัน80กว่าเหรียญเนาะ 80กว่าเหรียญ แต่ถ้ามันมาจาก ต่างประเทศ แล้วมันก็แบบที่ต่างอยู่ อย่างเมืองไทยอย่างเงี้ย ลูกนึงบางทีก็แบบหลายร้อยแล้วอะ แล้วมันมาถึงเนี่ย แล้วถ้าราคาอย่างเงี้ย แล้วเราก็ได้กิน เราก็ไม่ได้กินทุกวันใช่ไหมคะ เราก็กินแค่แบบ กินแค่พอหายอยากอะ มันก็โอเคอยู่นะ กุ้งก็โอเคน่ะ ปีนี้กุ้งน่าจะกินแค่นี้แหละ กุ้งก็ไม่กินอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว
Yeah.